อู้ปักสัน
หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วเห็นใจบัง
สวัสดีครับผมแจ็คแบบโหเฮ้ ทำอะไรครับวัยรุ่น วัยรุ่นทำไง วัยรุ่นทำกิน
ลาแล้วมั้ง
ปลาครับแกว่าจะได้ปลานะ
ถ้าจะจุดเราต้นได้หลายบ่พอแล้ว
เนี่ยมาไปหาปลา ขนาดนั้นแล้วครับพี่น้องขนาดนั้นแล้ว หนาวอ่ะ
หนาวหลาย
อู้หนาวแห้งเรือท่านผู้ชมอ๋อ ผมนั่งผิงไฟครับเปโซะ กำลังคั่วปลาอยู่ครับ ในวันนี้ปลาเค็งก็ปิ่งกิน เป็นมาไปหาปลาอะไรพี่หมอ
มื้อนี้น้ำท่วมน้ำท่วมหน้าแล้ว
น้ำท่วมหน้าแล้ว
งาน ไปหาปลาได้ปลา
น้ำท่วมหน้าแล้วเด้อครับเด้อ
ได้ปลา
ก็สิเอาเงินค่าประกันน้ำท่วมตอนไหนเนาะ
โอ้ยแล้วก็ไปหาไว้กันได้บ่นะเขาก็ท่วมหมดแล้ว
ได้บ่ได้เลย คนเฒ่าหลาย
เอามาให้ใส่ได้เงิน บ่มีเงินใช้ ช่วงนี้จน หลายๆหนาวแห้งเนาะ
มื้อนี้ ที่นี่น้ำท่วมแห้ง
เจ้าองศาแล้วพอมึง กี่องศาแล้ว ไม่ใช่3 20เท่าไหร่30
24แล้ว
23องศาบ่นี่
โอ้
อากาศกำลังแบบโอ้โห
โทรศัพท์ยังมีองศา
หนาวมากเลยนะ อ๋อสามสิบองศาพออีพอไม่เลยอะ
อย่างนี้
มันคามสวมว่าแพ้หมอน
ยืนข่าวเขา
พอได้ ดามาผิงไฟกันมากเลยครับพ่อแม่น้องเด้อ ตอนนี้ผมกะหนาวบ่อยเลยเด้อ อากาศนี่หนาวหนาวพูด แม่นะแม่ แต่ก็ยังไม่หนาวมากครับตอนนี้ก็ต้องรออีกประมาณสัก2-3 วันก็ดูว่า
มันเย็นซื่อตอนนี้มันบ่ได้หนาว
เย็นแบบ
ฮะ อันใคร เอามาให้ปะยาลังเดินหน่อยนึงยาลังเงินของแม่ ห้องยาหวนสาม
บักเสกกวยหลานแน่
ไปหาแน่ป้าซ้ำพวกปลาแล้ว
ครับเอากระลาให้เหมาะ
นี่
กวยหลานไป
โอ้สวยแล้วเงิน
ไฟบ่ไปใส่
ไอ้นังเงาเท่แล้ววะนี่ ครับเพื่อนในนั่งเงา
เจ็ บมือ
นะ
งาน
ร่างปักมือ
อยากจะบอกว่า อากาศเย็นแล้วก็เย็นแล้วก็เย็นเย็นมาก
ใส่สุภานานา
ใช่ครับต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆผมว่าอีก2-3 วันนี้คงจะหนาวมากครับน่าจะประมาณ18-19 องศาเลยนะ ขนาดตอนนี้ยังประมาณ20 22ไปผมว่า22 องศานะ ถึงกับต้องผิงไฟครับ แล้วก็ลมแรงฝนตกอีกโอ้โห สองครบเลย ผู้ใดมาผิงไฟกับมาเลยครับเด้อ ไม่นะพี่เหมาะ
มัน
มันนี้จะหาปลาอยู่มันนี้
ไปมาแล้ว
ครับบ่ไปอีกดิ
คืนมาไปดอกหนาวแห้งฝนตกแห้ง ยันมองหาย
บ่ไปนะ
ใส่เจอซองเอาคือ ซีซีเขาได้เจ้า
โอ้ยอีซีหนาวโอ้คืออะไร แต่ก็คือน้ำแม่โอ้
เราไปใส่เลย
ก็คือวันนี้ก็ อยากจะบอกเลยว่า อากาศเย็นมากๆส่วนอีแม่ก็เห็ดกินนะครับ
พวกปลา
อยากผัดกะเพราปลากินแม่ ผัดกะเพราปลาไหม
อยากบ่
มันจะผัดกะเพราได้ไงปลานั้นผัดได้อยู่บ่
ทอดแล้วก็เฮ็ดลาบซุป
เป็นพวกปลาแซลมอนนี่เอ๊ะปลาแซลมอนปลาแซลมอน น่าจะทำได้อยู่ผัดกะเพรา
ปลาเค็งซีพี
นี่ก็ปลา CP แกวะ CP อะไรอะ CPX เย
ปลาเค็งซีพีกับปลาเค็งหน้ากับซีพีคือกันเนาะใหญ่ส่ำกันเนาะ เป็นซีพีคือกัน
แต่ก็แซ่บๆทำกันละ
ใหญ่ส่ำกันเนาะ
ปลามันดี
ใครอยากกินปลาเข็งก็
ปลามันแล้วเด้อปลามันแล้วปลาเค็งมันแล้ว
สั่งได้ครับ ไม่รู้สั่งอยากจากไหนนะ ผมบอกเลยว่า สั่งไปก็ไม่ได้กินหรอกครับมันจะเน่าก่อน
มันจะไปหอดเนาะ
ถ้าอยากกินจริงก็ มาเลยครับ มาเลย ใช่ครับไปเลยครับไปเลย ไปจังหวัดเลยนะไม่ใช่มา บ้านผมนะ บ้านผมก็มาได้ครับเดี๋ยวพยายามเหมาะไปหากินให้ แต่แกไปเติม40 ดีกรีก่อนนะครับ แกบอก40 ดีกรีขวดนึงแลกกับปลา10 ตัวครับ ใช่ไหมแม่ ตรงนี้หนาวมากเลย บ่อยแล้วหนาวหนาว อู้ปักสัน
หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วที่เห็นไปบัง
เอาครับพอผมอาการบอกแล้ว หนังสือครับ อาการแบบนี้
หนาว
40 ดีกรีแน่นอน ตอนนี้ใคร
เอาสารน้ำปูเลยไปนอนหู
ภาคไหนได้เข้าหน้าหนาวแล้วก็เม้นบอกได้นะครับ แล้วก็หาฟืนหาไฟมาเตรียมผิงเลยนะ
ไปหาฟืนเด้อเขา หาฟืน
แล้วหาชีวิตผิงไฟหมดเลยเนี่ย
เนาะ ฝนมันซอโตเข้าไปเอาฟืนอยู่หน้าเขา
เนาะ พยายามบอกกับ ตัวเก้าแล้วครับ
ค่อยไปกินงามเลยเนาะค่อยกิน
เอาฟืนมาจากรถปิกอัพสองปิกอัพมากองไว้มา
กิน
เยี่ยมเลย
น้ำท่วมหมดแล้ว
เอากระน้ำบกคุณเรา
น้ำท่วมเบิดแล้วเพิ่นว่า ฟืนไหนอันนี้ฟืนหลังบาทหุ่น
เสียงเพลงของลุงร้านนะ ไม่ใช่ห้อง
บักเสกเวลาแน่ มันกลัวอยู่มันกลัวอยู่ ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาผิงไฟนะครับนะ แล้วก็อยากจะบอกว่ายังไงพ่อ
เฮ้ยปวดเอว
ปวดเอวเดี๋ยวบอกว่าปวดเอวครับ เยซูกลัวปลาเสร็จแล้วนะครับ ปลาตัวนะ
30 กว่าตัวเนาะ
ดูปลา
พวกเก็บออกไม่เทถึงมันเออจะได้
อู้ผมทำอยากยืนเลยว่าหนาวแห้ง อยากจะนั่งพิงไฟเงา ผมว่าจะไปอาบน้ำผมขี้ข้านทันละ ฤดูนี้ก็เป็นฤดูคนไม่อาบน้ำนะครับ ใครไม่อาบน้ำก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ไม่มีใครว่าหรอก อากาศมันหนาวเกิน ดูครับดู โอ้ปลา ยังปลาตายดี เฮียมอก็
อยากนอนแล้ว
อยากนอนแล้วก็ไม่นอนแล้วเนาะใครห้ามพ่อ
2 ทุ่มนึง
รอหุ่นนึง
จะรอเวลานอนแล้ว
จะนอนทุ่มกี่ทุ่ม
2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มนะ
ให้สิไปเฮ็ดห้องใหม่เย็นกัน
ไปกับที่ว่าสุดจริงอ่ะ
ไปแล้วมอง จะ
<laughs> เจ็ด
เช้าคุยลงแต่เช้าเด้อตัดกู มองก่อน
โอ้เอาคนลงไว้ดอกสมุนนี้มันบ่ลงให้เลยวะ
มันหนาวเด้
คุยไหม หนาวแห้งแล้วอะ
มันหนาวมันลงแล้วคุย
มันลงมันหนาว
ไปดังไฟมัน
มันนอนก็เอาลง
คือตอนนี้ก็เป็นอากาศที่หนาว ถือว่าหนาวจัดครับ ก็มีมาคราวนี้ก็มาอัปเดตแค่อากาศหนาวเฉยก็มานั่งถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าไม่น้องแล้วก็พูดเร็วหน่อยอาจจะเป็นเพราะอากาศมันเย็นนะครับก็ปากผมก็ เฮ้ย โอ้ย
อยากนอน
หานวดอะไร
อากาศหนาวก็อยากนอน
ก็คลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับนำรถยศใส่หลังนะครับพี่น้องสวัสดีครับ